สวัสดีครับพี่น้อง พ่อเด่นเอาของขึ้นรถ แล้ว มื้อแลงมื้อแลงสิได้กลับครับมื้อแลง แล้วเบิ่งเลยพ่อเด่นเอาหยังขึ้นรถ ขึ้นไว้แต่หลายมื้อก็มี ครับตอนนี้พ่อเด่นก็เอาของขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว อันนี้มอไซค์พ่อเด่นเอาขึ้นไว้แต่ แต่หลายมื้อเลย มื้อแลงครับสิออกเดินทางก็สิประมาณ ดึกๆแหน่หน่อย สามสี่ทุ่มพุ่นละ เพราะว่าแม่อ้อยเพิ่นเฮ็ดโอเพิ่นสิเลิก มื้อแลงเพิ่นสิเลิกกันสามทุ่ม แต่ว่ารถยางข้างนี้อ่อนๆพี่น้อง บ่ค่อยแข็งเขาสูบไปอ่อนบ่วะมันอยากอ่อนอยู่ข้างนี้ อันนี้ก็แข็งอยู่ ครับอัน fc ผู้เพิ่น รอคอยให้พ่อเด่นไปถ่ายคลิปแม่จะยายจันลากับน้องตั้งให้เบิ่งก็ได้เบิ่งแท้ครับมื้ออื่นเด้อมื้ออื่น มื้ออื่นเช้าฮอดบ้านก็สิประมาณ สวยๆแหน่ พุ่นละเที่ยง กะว่าเที่ยงขึ้นฮอดบ้านจั่งสิฮอดบ้านเนาะพี่น้องเนาะ พ่อเด่นก็เตรียมของเรียบร้อยแล้ว มื้อแลงเลิกงานมา พ่อเด่นจั่งสิได้อั่น เอาของขึ้นอีก ยังทีวีที่ยังอันเสื้อผ้าที่พ่อเด่นหอบมามัน <laughs> ไว้แต่ห้องทีวีบ่ให้มันนั่นถูกรถนะบ่ให้มันซ้ำกับเสื้อผ้าห่มเขียนแหน่อีกจักหน่อยแล้ววะ ปกติพ่อเด่นก็หอบขึ้นหน้ารถ <laughs> บ่ใส่กระเป๋านำเขาจักเที่ยหรอก ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงกว่าๆพี่น้อง พี่น้องมาแจ้งข่าวให้พี่น้องรู้จักบ่มีหยังหลายครับแจ้งข่าวให้พี่น้องรู้จักว่าพ่อเด่นสิกลับบ้านแล้วมื้อแลงเรื่องก็สิไปเฮ็ดสวนเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่บ้านพุ่นละพ่อเด่นทำงานอยู่กรุงเทพฯโดนแล้วพ่อเด่นก็เมียก็ลาเมียเนาะ อยู่ต่างสิเดือนอยากไปอยู่บ้านเฮาลองเบิ่งคือความก็เฒ่าแล้วอายุหลายแล้วเพิ่นเลยว่าสิไปเฮ็ดเกษตรนี่ล่ะถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนี่ล่ะกับคุณยายเพิ่นครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องสวัสดีครับมาแจ้งข่าวให้พี่น้องรู้จักว่าพ่อเด่นสิกลับบ้านแล้ว เอฟ ซี เพิ่นถาเนาะเพิ่นถานี่ครับผมสวัสดีครับพี่น้องมาเบิ่งผู้สาวสามสาวนี่อ่ามารยาทดี
ค่ะ
เอาทั้งนั้นเด้ทั้งนั้นเด้
สวัสดีค่ะ
เอาแนะนำตัวนะผู้ใดแน่
ไปแล้วไปเฮ็ดงานแล้ว สิไปเฮ็ดงาน
กำลังสิแต่งตัวเพจงานพี่น้องวันนี้หัวตะออกกามา เออเป็นหัวตะออกกามาพอมี
เอารถเอารถขึ้น
รถมาล้าง
เอารถขึ้นรถ
เอากลับมื้อใด
บ่ายๆนี่แหละอ่ะ
บ๊ายบายล่ะ
มื้อนี้บ่เอาคือได้กลับตอนบ่าย
เอาหยุดงานแล้วด้วย
เลิกกันดิ
โอ้เลิกเพิ่นออกงานออกมาโอ้เพิ่นเสียเปรียบตัวเฮานี่ได้กลับมื้อแลงพุ่นเฮาแหมโอ้ย
บ่รู้
ไปไสก่อนนี่
มันจะเลิก
ไปพิจิตร
พิจิตรก่อนจังสิไปหนองคาย
แม่น
เออพิจิตรก็ประมาณสี่ชั่วโมงบ่ถึง
โอ้ยบ่ฮอดสี่ชั่วโมงแล้วครับไปครับ
ไม่ไม่ตอนนี้รถติดแน่นอน
เออเพราะคนคนกลับหลายเด้มื้อนี้คนกลับมื้อวานนี่คนก็กลับ
คนตู้เย็น
อาจารย์ล่ะอันนี้แม่ขวัญแม่คิว
กินเบียร์แล้วก็นอน
ไปบ่ไปนำกันบ่เพิ่นจะออกมาบ่ไปมามามา
ไปใกล้เดินกันค่ะ
มันอัดสามได้อยู่เนี่ย
เอาเอาอันนี้ไปเลยคิดถูกแล้วเรียก